สนับสนุนโดย โครงการ Atmos ศรีราชา คอนโดสไตล์ modern mid-century กับราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น สอบถามได้ที่โทร ศูนย์สอง หนึ่งหกแปด ศูนย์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 
สนับสนุนโดยพัทยาแบทเทิลฟิลด์สนามเพนบอล and บี บี กัน มีกิจกรรมมากมายให้เลือกเล่น สนามตั้งอยู่ถนนสาย สามสิบหก มุ่งหน้าระยอง เยื้องกับสนามแข่งรถพีระเซอร์กิต โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เจ็ด
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับกรณีให้ศูนย์อำนวยการทาง
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ แปด เมษายน ที่ถนนเจิมจอมพล บริเวณสวนสาธารณะเกาะลอย ฝั่งตรงข้ามโรงยิมเทศบาลเมืองศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายดงพล รุจิธรรมทัศน์ นายอำเภอศรีราชา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางข้าม การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ทางน้ำ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การรณรงค์วาระจังหวัด วาระหมวกนิรภัย ศรีราชาเมืองปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดพฤติกรรมของผู้ขับขี่และโดยสารรถจักรยานยนต์ ให้สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่หรือโดยสาร อีกทั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีวันหยุดติดต่อกันหลายวันทำให้มีประชาชนเดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอศรีราชาจำนวนมาก มีการใช้รถใช้ถนน และท่องเที่ยวทางน้ำเป็นจำนวนมากเช่นกัน ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำเพิ่มขึ้น ทางอำเภอศรีราชา โดยศูนย์ปฏิบัติการทางถนนอำเภอศรีราชา จึงร่วมกับเทศบาลเมืองศรีราชา สถานีตำรวจภูธรศรีราชา สถานีตำรวจภูธรแหลมฉบัง สถานีตำรวจภูธรหนองขาม และสถานีตำรวจภูธรบ่อวิน จัดกิจกรรมดังกล่าว โดยกิจกรรมประกอบด้วย การตรวจบังคับใช้กฎหมาย การทาสีตีเส้นจราจรทางข้าม การมอบหมวกนิรภัยให้กับสถานีตำรวจทุกแห่งในพื้นที่อำเภอศรีราชา เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งพลเรือน ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น องค์การสาธารณกุศล จิตอาสาพระราชทาน และภาคเอกชน เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า ห้าร้อย คน
ความปลอดภัยทางถนน เร่งดำเนินการสร้างกระแสการรับรู้ตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการขับรถที่ไม่มีวินัยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดพฤติกรรมการเสี่ยงของผู้ขับมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันทำให้มีประชาชนเดินทางเข้ามาในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรหนองขามและสถานีตำรวจภูธรบ่อวินได้ร่วมกันจัด
สมาชิกองค์การบริหารส่วน จังหวัดชลบุรี และคณะกรรมการผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เจอ
สนับสนุนโดยตำหลายนาเกลือพัทยา มีทั้งอาหารไทยอีสานยุโรป มีโซนนั่งในสวนอากาศปลอดโปร่ง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง
สนับสนุนโดย ตั้งตีสุกี้ บุฟเฟ่ระดับพรีเมียม พร้อมอาหารหลากหลาย คัดสรรพิเศษ อร่อย คุ้มเกินคาด เพียงท่านละ ห้าเก้าเก้า และ แปดเก้าเก้า สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สนับสนุนข่าวโดย คาเฟ่พัทยาแคคคูเลนต์ คาเฟ่แนวธรรมชาติ ให้บรรยากาศเป็นกันเอง ร่มรื่น ผ่อนคลาย มีโซนกระบองเพชรให้ถ่ายรูปกันแบบฟินๆ เปิดให้บริการ เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ปิดทุกวันอังคาร สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy